สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีกุมภ์ หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้เป็นราศีกุมภ์ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ดังนั้นก็ดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านค่ะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพก็ขอให้แข็งแรงนะคะ มีความสุขสมหวังดังใจทุกประการค่ะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นสอง part ค่ะ ช่วงแรกเราจะมาอ่านดวงดาวกันนะคะ จากนั้นลูกตาลจะนำในส่วนของการหยิบไพ่ซึ่งตัดมาจากไลฟ์สดใน Facebook Fanpage นะคะ ซึ่งเราก็จะมองแบบคร่าวๆค่ะว่าแต่ละเดือนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เดือนไหนที่ควรต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ เราจะได้วางแผนเนาะ เตรียมตัวกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มต้นดูด้วยอิทธิพลของดวงดาวกันเลยดีกว่าค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ดาวพฤหัสจะอยู่ในเรือนที่หนึ่งของคุณนะคะ ราศีกุมภ์ มีดาวยูเรนัสเป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ จะส่งผลที่ดีให้กับคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพในตัวเองค่ะ คนทั่วไปจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ชื่นชอบในตัวคุณมากขึ้น บางคนอาจจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคก็ได้เนาะ คุณเองก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของความคิดมิตรภาพนะคะ มีโอกาสในการเข้าสังคมแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น อาจจะได้โชคจากการเข้าสังคมเนาะ ดาวพฤหัสกุมดาวเสาร์ในเรือนที่หนึ่ง แล้วก็กุมดาวพลูโตในเรือนที่สิบสองค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณจะจัดระเบียบชีวิตของคุณได้ดีขึ้น บางคนอาจจะมีโอกาสได้เข้าถึงศาสนาปรัชญามากขึ้น คุณจะเข้าใจตัวเองแล้วก็ความเป็นไปของโลกมากขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลให้คุณมีการบริหารจัดการที่ดี เซนส์แล้วก็ลางสังหรณ์ของคุณจะมีความชัดเจน มองเห็นโอกาสมากขึ้น แล้วคุณเองก็จะสามารถนำสิ่งที่คิดอยู่ จินตนาการอยู่เนาะ ออกมาเป็นความจริงได้ มันจะไม่ใช่ฝันกลางวันอีกต่อไปค่ะ บางคนอาจจะมีการสร้างตัวตนบนสื่อออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะคะ งานด้านการแพทย์ พยาบาล นวัตกรรมต่างๆ การขายของออนไลน์ business development เนาะ หรือว่าแฟชั่น โหราศาสตร์ อันนี้ก็จะโดดเด่นมากค่ะ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ค่ะ โยกกับดาวไครอนในเรือนที่สามราศีเมษ ลูกตาลมองว่าชาวราศีกุมภ์คุณจะมีโอกาสกลับมาดูแลพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ คุณจะมีโอกาสเยียวยาซึ่งกันและกันค่ะ การที่คุณได้อยู่ร่วมกับเขาเนี่ย มันจะนำพาคุณไปสู่การพัฒนาตัวเองนะคะ บางทีเขาอาจจะมาบอกข้อเสียของคุณอย่างตรงไปตรงมา การสื่อสารของคุณนะคะ จะมีการปรับปรุงพัฒนาที่ดีขึ้น การพูดการสื่อสารของคุณนะคะ อาจจะมาซึ่งการเยียวยาทำให้คนในวงสังคมของคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ การพูดให้กำลังใจพูดสร้างประโยชน์ คุณอาจจะมี passion มีความกล้าหาญมากขึ้น การพัฒนาค่ะ มันจะเป็นไปอย่างแบบเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ การเดินทางก็จะเยียวยาทำให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ มีโอกาสก็อย่าลืมไปท่องเที่ยวนะคะ คุณอาจจะได้แรงบันดาลใจดีๆจากการเดินทางก็ได้ค่ะ ดาวเนปจูนในเรือนที่สองนะคะ ราศีมีนโยกกับดาวพลูโตในเรือนที่สิบสอง ราศีมังกรค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึกเนาะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน อาจจะมีเงินที่ได้มาแบบลับๆนะคะ มีคนแบบให้มา งานด้านศิลปะ งานดนตรี งานเบื้องหลัง งานจิตวิทยาเนาะ ความเชื่อต่างๆ ก็จะโดดเด่นค่ะ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนในเรือนที่สองนะคะ ส่งเสริมเรื่องจินตนาการ งานศิลปะ ดนตรีนะคะ ทรัพย์สินการเงินของคุณค่ะ จะมีโอกาสดีๆ มีโชคดีเข้ามา โชคของคุณอาจจะมาจากการเดินทางไกล การเรียนต่อในระดับสูงนะคะ คุณจะมีสติ มีปัญญามากขึ้นนะคะ มีความรู้ทำให้ทรัพย์สินของคุณนะคะ มันงอกเงยขึ้นได้ค่ะดาวพฤหัสจะเริ่มถอยหลังในช่วงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน และกลับมาอยู่ในราศีกุมในเรือนที่หนึ่งของคุณนะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ยาวไปถึง สิบแปด ตุลาคมนะคะ กว่าจะกลับมาเดินปกติเนาะ ส่งผลให้คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของตัวตนของตัวเองค่ะ คุณจะกลับมามี passion มีความพยายาม มีความกล้าหาญเข้มแข็งมากขึ้น ลูกตาลมองว่าปีนี้ชาวราศีกุมอะค่ะ คุณจะกลับมาทำงานกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็จะกลับมาทำในสิ่งที่เป็นความฝันของคุณให้เป็นความจริงนะคะแต่สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวกุมในปีนี้นะคะ ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์ในเรือนที่หนึ่งราศีกุมเนี่ยฉากกับดาวยูเรนัสในเรือนที่สี่ราศีพฤษภค่ะ จะมีแรงกดดันในเรื่องของครอบครัว ความเป็นตัวของตัวเองของคุณนะคะ มันอาจจะไม่ถูกใจคนที่บ้านนัก ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันได้ คุณอาจจะมีความคิดที่ทันสมัยนอกกรอบนะคะ แตกต่างจากคนที่บ้านค่ะ ระมัดระวังเรื่องคำพูดไว้เป็นพิเศษนะคะ ลูกตาลอยากให้คุณควบคุมอารมณ์ค่ะ แล้วก็มองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะ และมองโลกในแง่ดีค่ะ ยังไงครอบครัวก็ตัดกันไม่ขาดเนาะ บางทีคนในครอบครัวค่ะ อาจจะพูดอะไรไม่เข้าหู พูดอะไรแรงๆค่ะ ลูกตาลอยากให้คุณน่ะมองไปถึงเจตนารมณ์ของเขาจริงๆ บางครั้งที่เขาทำอะค่ะ มันก็เพราะรักแล้วก็เป็นห่วงเราก็เป็นไปได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเตือนไว้นะคะ ก็คือเรื่องของบ้านรถที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะ ปีนี้อาจจะต้องระวังอาจจะมีอะไรเข้ามาให้เราได้ซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะ หรือบางคนนะคะ อาจจะเสียเงินกับการเรโนเวทบ้าน ซื้อของเข้าบ้านแบบประเภทแกดเจิตอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเยอะนิดนึงก็ได้นะคะ พอมันเป็นมุมฉากค่ะ มันก็มีความลำบากอะไรนิดนึงเนาะ ระวังค่าใช้จ่ายที่อาจจะบานปลายได้เหมือนกันละกันค่ะ ในส่วนของจังหวะดีๆในรอบปีนะคะสำหรับชาวราศีกุม ในด้านของการงานก่อนละกันเนาะจังหวะที่หนึ่งค่ะ คุณจะมีฟูลมูนในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ ในราศีพิจิกค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จในด้านการงานนะคะ เป็นจังหวะดีๆในการเปลี่ยนงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ค่ะ คุณจะมีเสน่ห์เนาะ มีชื่อเสียง มีการปฏิวัติแล้วก็ฟื้นฟูค่ะ คุณอาจจะได้รื้อทำอะไรใหม่ๆเนาะ หรือก็ทุกอย่างมันจะสำเร็จได้เหมือนกันค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหามาฟูลมูนเข้ามาในราศีพิจิกค่ะ จะมาเคลียร์ energy ต่างๆค่ะถ้าก่อนหน้านี้คุณประสบปัญหาด้านการงานมาเนาะ มันก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการปลดปล่อยไปได้เหมือนกันค่ะ New Moon นะคะ ในวันที่ เก้า กรกฎาคมนะคะ ราศีกรกฎ ดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน คุณอาจจะมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรียนรู้เริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆได้เหมือนกันนะ คนที่ทำงานประจำค่ะ บางคนอาจจะได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มตำแหน่งใหม่ บางคนก็อาจจะได้เริ่มธุรกิจใหม่ๆเนาะ งานด้านอาหาร เครื่องดื่ม การให้บริการต่างๆ อาจจะมีสัญญาณดีๆเกิดขึ้นนะคะ และรอบสุดท้ายสำหรับด้านการงานนะคะ คุณจะมี New Moon ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ ราศีพิจิกค่ะ มีดาวพลูโตเป็นดาวเจ้าเรือน คุณอาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นกับงานที่เป็นเสียงเรียกร้องจากหัวใจนะคะ บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจ ทำสิ่งที่เรารัก ทำแล้วก็จะรู้สึกดีมากๆ มีความกระตือรือร้นมากนะคะ ทำทุกอย่างแบบมีแรงบันดาลใจค่ะในด้านความรักค่ะ ปีนี้จะมีฟูลมูนอยู่สองรอบนะคะ รอบแรกก็คือ ยี่สิบแปด มกราคมในราศีสิงห์ แล้วอีกช่วงก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ ฟูลมูนจะอยู่ในราศีมีนนะคะ ซึ่งทั้งสองครั้งอะค่ะ มันจะเป็นเรือนเกี่ยวกับความรักของชาวราศีกุม ฉะนั้นเมื่อฟูลมูนเข้ามาค่ะ คุณจะมีสถานะที่ชัดเจนขึ้น บางคนอาจจะหมายถึงการมั่นหมายแต่งงานเนาะ เปลี่ยน status ก็ได้เหมือนกันค่ะแต่ถ้าใครที่ไม่ใช่นะ โอกาสนี้ก็จะเป็นโอกาสแห่งการปลดปล่อยเป็นอิสระต่อกันได้ค่ะ ในวันที่ สิบสาม มีนาแล้วก็ แปด สิงหาค่ะ จะมี New Moon นะคะ ในด้านความรักของคุณเช่นกัน คนโสดมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีคนมีคู่มีโอกาสในการปรับสมดุลค่ะ วางแผนชีวิตการใช้ชีวิตใหม่ๆ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ปรับสมดุลกันได้เหมือนกันนะคะ ในช่วงของปีนี้ค่ะ ดาวพุธเดินถอยหลังอยู่ทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ จะเป็นวันที่สามสิบ มกราค่ะ ถึง สิบเก้า กุมภานะคะ ในราศีกุมเนาะ แล้วก็ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน ในราศีเมถุน และอีกครั้งนะคะ ครั้งสุดท้ายจะอยู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบแปด ตุลาคม อยู่ในราศีตุลค่ะ อ่า ฉะนั้น อ่า ในช่วงเวลาที่ได้บอกไปนะคะก็จะต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญา ระวังความผิดพลาดนะคะ ระวังการสื่อสารผิดพลาดได้ แล้วก็หลีกเลี่ยงงานมงคลในช่วงนั้นเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการหยิบไพ่สำหรับชาวราศีกุมค่ะ ปีหน้าจะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ
คนเกิดราศีกุมนะคะ เดือนมกรา กุมภาลุ้นนะลุ้นเนาะปีหน้า มีนา เมษา พฤษภา มิถุนาค่ะ กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา แล้วก็สุดท้ายเป็นเดือนธันวานะคะ เออ เรามาดูกันดีกว่า ตอนไลฟ์สดนี้เราจะดูจากหน้าไพ่นะ แต่เดี๋ยวในส่วนของ YouTube อะค่ะ เดี๋ยวตาลจะดูดูในส่วนของดาวให้เพิ่มเนาะ อ่า แล้วเดี๋ยวไปตัดต่อแล้วก็ส่งให้กันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนของเดือนมกรา อ๋อ Page of Wands โอเค กุมภา สาม ไม้เท้าค่ะ เดือนที่มีนานะคะ เป็นเก้าเหรียญ เมษา Temperance นะคะ พฤษภานะคะ King of Swords ค่ะ มิถุนายนนะคะ Nine of Cups ค่ะ เห็นไหมเอ่ย Nine of Cups นะ โอเค ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ โอเค อ่า สาม กรกฎานะคะ เป็น The Tower นะคะ อ่า กรกฎา The Star นะคะ เอ๋ สิงหา เจ็ดดาบ กันยา นะคะ เป็นเก้าดาบนะคะ พฤศจิกา Page of Cups แล้วก็ใบสรุปสุดท้ายนะ ใบสรุปของเดือนธันวานะคะ เป็น The Emperor ค่ะ ชาวราศีกุมค่ะ เดือนอ่าในเรื่องของปีหน้านะคะ เราเริ่มต้นเดือนมกราคมเนี่ย Page of Wands มันมาถึงเนาะ มันหมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หลายคนอาจจะมีการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่นะคะ ธุรกิจใหม่ หรือว่าในส่วนของการเริ่มงานใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะมีโปรเจกต์อะไรได้ หรือว่าใครที่แบบมีโรงเรียนคอร์สสั้นๆนะคะ ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในเดือนมกรานะ เดือนกุมภานะคะ อาจจะมีการรอคอยข่าวสารค่ะ อาจจะมีการอมองหาโอกาสช่องทางการทำเงินใหม่ๆนะคะ พาร์ทเนอร์หุ้นส่วน หรือว่างานที่เป็นงานแบบต่างประเทศอะไรค่ะ เดือนนี้จะโดดเด่นนะคะ ในส่วนของเดือนมีนานะคะ เก้าเหรียญขึ้นมานะคะเก้าเหรียญขึ้นมาเนี่ยข้อดีของเขาคือเป็นอารมณ์แบบโสดสวยและรวยมากนะก็คือเรามีเงินจับจ่ายใช้สอยมากแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังของชาวกุมนะคะในเดือนกุมเดือนมีนาก็คือการใช้จ่ายอาจจะเกินตัวเนาะอาจจะมีความแบบใช้สเปนค่อนข้างเยอะก็ได้อย่างตันเองค่ะได้ไพ่ใบนี้ตันเคยแบบเปิดให้ดูตัวเองนะคือใช้ตังค์เยอะมากอะค่ะแต่ทุกคนอาจจะแบบใช้ในการอ่ามันเหมือนกับว่าไปเที่ยวอ่ะอาจจะมีโอกาสไปเที่ยวก็ได้เนาะเราก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะหรือว่าอ่าดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะสำหรับเดือนมีนานะเดือนเมษายนนะคะ Temperance ขึ้นมานะคะลูกตาลมองว่าอาจจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะหลายคนนะคะอาจจะมีโอกาสในการเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของการย้ายบ้านก็ได้เหมือนกันนะคะส่วนของอ่า พฤษภาคมนะคะพฤษภาคมคุณจะมีความแบบ King of Swords อ่ะมันจะมีความแบบ เหมือนกับอ่าเรียกว่ามีความเป็นระเบียบมากขึ้นจัดระเบียบอะไรมากขึ้นจะดุขึ้นนะถ้ามีแบบถ้ามีอ่าเดือนเดือนนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารนะคะเพราะว่าบางทีเวลาเราเราต้องการให้งานมันเสร็จอะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะมีอาการเหวี่ยงวีนได้นะสำหรับชาวชาวกุมนะคะในเดือนพฤษภาคมนะคะส่วนของอ่า King of Cup นะคะเป็นเดือนของมิถุนายนนะคะอาจจะมีความรักเข้ามาได้นะสำหรับเดือนอ่าชาวกุมในเดือนของอ่ามิถุนายนนะคะอาจจะมีคนแบบหนุ่มเจ้าสำอางเนาะหรือว่าจะเป็นคนแบบธาตุธาตุน้ำนะคะก็จะเป็นกรกฎมีนพิจิกเนี่ยค่ะอาจจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณได้นะคะหรือว่าโอกาสในการทำงานนะคะก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆหรือว่ามีมีใครมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณได้นะคะส่วนของเดือนกรกฎาคม The Tower ขึ้นมานะอยากให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเป็นพิเศษหรือว่าการมีอะไรที่ฉับพลันกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะเกิดขึ้นได้ในเดือน ในเดือนกรกฎาคมคนที่มีความรักอ่ะก็คือระมัดระวังบางทีอย่าเอาอารมณ์เอาอารมณ์แบบมาฉุนเฉียวเพราะบางทีแบบบางครั้งอ่ะบางคนหลายคนที่มาดูดวงกับตานะคะเอ่อไม่ได้อยากเลิกกับแฟนจริงอ่ะแต่ว่าแบบว่าเหมือนไปท้าเขาเลิกหรือว่าแบบว่าเออแบบพูดเล่นๆอ่ะแต่จริงๆพอถ้าถ้าเราไปทำในเดือนโดยเฉพาะเดือนของกรกฎาคมเนี่ยมีโอกาสไปได้นะมีโอกาสเลิกลากันได้สำหรับความรักเหมือนกันนะคะในส่วนของการงานเนี่ยแต่มองว่าเดือนนี้ค่ะอาจจะมีอะไรที่แบบเข้ามาแบบกระทันหันทำให้เราแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรในองค์กรอาจจะมีการโยกย้ายนะคะกระทันหันไม่แบบว่าไม่ทันตั้งตัวได้ในเดือนกรกฎาคมนะคะในส่วนของเดือนกรกฎาสิงหานะ The Star ขึ้นมาค่ะคุณจะเปิดเผยตัวตนมากขึ้นนะแล้วก็จะมีการเหมือนกับ check balance อะไรในในชีวิตมากขึ้นนะคะคุณอาจจะ The Star เป็นความหวังใหม่เป็นอะไรที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะฉะนั้นน่ะตามมองว่า The Star ขึ้นมาหลังจาก Tower เมื่อคุณแบบเพิ่ม เหมือนกับถ้างานนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะคุณจะเริ่มต้นใหม่ได้แล้วก็เริ่มต้นอย่างมี attitude ที่ดีนะส่วนของ เอ่อเดือน กรกฎาคมสิงหาเดือนกันยานะคะเดือนกันยาต้องระมัดระวังค่ะเป็นเดือนที่เจ็ดดาบเข้ามาเนาะเจ็ดดาบถ้าเป็นเรื่องของการงานระวังคนมีการแบบขโมยผลงานได้นะคะหรือว่าจะเป็นคนที่ เอาเราไปนินทาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะสำหรับเดือนเอ่อ กันยายนนะคะส่วนของเอ่อกันยาเนี่ยในส่วนของความรักก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าถ้าไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงการมีชู้มีกิ๊กแต่การดูครั้งนี้มันเป็น general reading เนาะมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนก็ได้นะคะฉะนั้นออยากให้ดูพฤติกรรมค่ะแล้วก็ถามว่าสามารถที่จะแบบแก้ไขอะไรได้ไหมอะแต่คิดว่ามันอาจจะยืดเยื้อเนาะเพราะว่ามันเหมือนกับเดือน เดือน กันยาเดือนตุลาคุณก็ยังมีความเครียดตรงนี้อยู่นะคะแต่ตันคิดว่าหลายๆคนนะคะถ้าถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แล้วมันมีมากกว่าสองคนคุณต้องเคลียร์นะแต่ถ้าคุณต้องการที่จะให้อภัยคนรักของคุณคุณต้องให้อภัยจริงๆนะคะความเครียดมันอาจจะกดดันอยู่คุณอยู่ประมาณสองเดือนนะความเครียดความกดดันตรงนี้ค่ะมันอาจจะทำให้คุณนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็อยากให้รักษาสุขภาพมากๆนะคะเพราะว่าเดือนตุลาเนี่ยคุณอาจจะเครียดแล้วก็มีภาวะที่นอนไม่ค่อยหลับเวลาที่เครียดนอนไม่หลับเนี่ยมันอาจจะเอฟเฟกต์กับแบบในเรื่องของสุขภาพอื่นๆนะคะมันอาจจะรวนได้นะฉะนั้นเดือนตุลาต้องระมัดระวังนะคะเดือนพฤศจิกายนค่ะ Page of Cups ขึ้นมานะคะใครที่รอมีลูกมีบุตรนะมีโอกาสได้นะคะในเดือนนี้เนาะจริงมีโอกาสได้น่าจะเป็นแบบเดือนมิถุนาแล้วก็มาเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับคนที่รอลูกนะอ่า The Star The Star ยังไม่ยังไม่ยังไม่ชัดเท่าไหร่แต่ถ้าถามตาลตาลมองว่าแบบ Nine of Cups แล้วก็ตัวของ Page of Cups อะค่ะมีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่รอลูกอยู่นะอ่าแล้วก็ส่วนของอ่าตรงนี้นะคะถ้าเป็น Page of Cups แล้วหมายถึงการงานเนี่ยคุณอาจจะได้รับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะมีอะไรเข้ามาอ่าโอกาสใหม่เข้ามาเนาะถ้าแบบได้รับทุนการศึกษาก็ได้นะอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาได้นะคะในเดือนพฤศจิกายนส่วนเดือนสุดท้ายในเดือนธันวาคมนะคะชาวราศีกุมภ์นะคะ The Emperor ขึ้นมาค่ะลูกตาลมองว่านะคะคุณจะได้รับการ support สนับสนุนนะคะมีชื่อเสียงนะคะงานต่างประเทศอะค่ะก็คือ โดดเด่นได้ในเดือนนี้นะคะสำหรับปีนี้เท่ากับว่าปีหน้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยชาวราศีกุมภ์นะคะเดือนที่ต้องระมัดระวังนะคะเดือนที่สามระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะแล้วก็ ในส่วนของเดือนที่ เดือนที่ห้านะคะหรือว่าพฤษภาคมอะค่ะก็ระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะแล้วก็เดือนพฤศจิเดือนขอโทษค่ะเดือนกรกฎาคมระวังอุบัติเหตุนะแล้วก็ ตัวส่วนของ เดือน กันยาแล้วก็ตุลาระวังความเครียดนะคะสะสมมากๆเลยถ้าแบบตัวของเรื่องของการงานอาจจะระวังของหายก็ได้นะก็ได้นะอาจจะเป็นไม่ไม่ใช่เรื่องความรักเลยก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของแบบของหายอะไรประมาณนี้มากกว่าก็ได้เหมือนกันฉะนั้นน่ะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเดือนอื่นโดยทั่วไปตันมองว่าเงินก็ถ้าเราสเปนได้เยอะก็น่าจะโอกาสค่อนข้างดีแล้วก็โดดเด่นยิ่งยิ่งช่วงปลายปีเนี่ยน่าจะแบบ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เหมือนกันนะคะชาวราศีกุม
สุดท้ายนี้นะคะ ลูกตาลอยากขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าในวันข้างหน้านะคะ คุณจะเจอกับปัญหาอะไรยังไงเนาะ ขอให้คุณตั้งสติแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามค่ะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ